นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกายานุสติกถา ว่าด้วย กายานุปัสสนาเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เนื่องในวันนี้เป็นการทำบุญอุทิศ ผลทักขิณานุปทานไปให้กับ คุณโยมสุรการสนธิชัยที่จากพวกเราไปแล้ว ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ก็ขอความสุขสวัสดีสมบูรณ์พูนผลพิพัฒนมงคล จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ทุกคนโดยเฉพาะ เจ้าภาพก็คือคุณ แม่สั้นสนธิชัย แล้วก็ พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ที่มา ร่วมกันบำเพ็ญกุศล อุทิศผลบุญ ให้กับคุณโยม สุรการ ที่จากพวกเราไปในระยะอายุ นิดเดียวสามสิบห้าปี ก็เป็นธรรมดาของชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย เราทั้งหลายก็อย่าได้ประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตนี้เมื่อมีเกิดแล้วก็ต้องมี ตาย บางคนก็เรียกว่า ตายเร็ว บางคนก็เรียกว่า ตายช้า แต่ว่าจะตายเร็วตายช้า ก็ขอให้เรานั้น เป็นผู้ที่ มีความไม่ประมาทในชีวิต เราก็จะพบกับ ความ สุขแล้วก็ความเจริญ ในทางพระพุทธศาสนา เราก็ต้องหันเข้าหาความจริงที่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้น มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ดับไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นในขณะที่เกิดขึ้นมาก็อย่าได้ประมาท มีชีวิตอยู่ก็อย่าได้ประมาท ตายไปแล้วก็ แต่ชื่อว่าประมาทหรือไม่ประมาทก็ตอนที่ เราเป็นเป็นอยู่นี่แหละ ทีนี้เกี่ยวกับหัวข้อที่ยกขึ้นมาก็คือกายานุปัสสนา คำว่ากายานุปัสสนาแยกศัพท์ก็เป็นกายะกับอนุปัสสนา กายะแปลว่ากายกายของเรานี้ กว้าง กว้าง วายาววาหนาคืบยาววาหนาคืบกว้างศอกหนึ่ง เอ็นใหญ่ก็ร้อยเอ็นน้อยก็เก้าพัน รึงรัด ร่างกายของเราอยู่ กายอันนี้แหละ ที่จะต้องใช้อนุปัสสนาอนุปัสสนาคืออะไร อนุปัสสนาก็คือตัว สติที่แทนที่จะเอาสติไปไว้ที่คนนั้นคนนี้หรืออารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทั้งหลายในภายนอกแต่ว่าเอาสติเอาความสนใจมาอยู่ที่กายนี้ เมื่อมาอยู่ที่กายนี้ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ชื่อว่ามีสติอยู่ในกาย เห็นกายในกายกายานุปัสสนา ก็จะเกิดขึ้นมา กับเรา ซึ่งข้อนี้เป็นหลักธรรมที่สำคัญมากพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสบอกว่าอิทาภิกขเวภิกขุ กายเยกายานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเก อภิชาโทมนัสสัง ซึ่งก็แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ก็จะเป็นผู้ที่พิจารณาเห็นกาย ในกายอยู่มีสติมีสัมปชัญญะ มีความเพียรเพ่งพินิจพิจารณาอยู่ที่กายนี้ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีกายานุปัสสนา อยู่ในจิตในใจเป็นอารมณ์ของสติได้ สติที่อยู่ในกายเขาเรียกว่า กายานุปัสสนาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเอาสติไปไว้ที่ไหนที่ เป็นภายนอกก็หันมาไว้ที่กายของเรา ลากสติขึ้นลงให้มีความผ่องใสให้มีความเย็นใจ ให้มีความสงบระงับดับความทุกข์เพราะว่าความทุกข์ทั้งหลายจะดับได้ไม่ใช่ที่ตอนตาย แต่ว่าตอนเป็นๆนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่มีสติ เราก็จะใช้สติตัวนั้นแหละมาอยู่ที่กายความทุกข์ทั้งหลายเมื่อสติมีกำลังปัญญามีกำลังความเพียรมีกำลัง ทั้งวันทั้งคืน เป็นผู้ไม่เกียจคร้านในสติปัฏฐานในกายานุปัสสนา ผู้นั้นก็จะทำโลกนี้ให้สว่างไสว โลกก็คือร่างกายจิตใจของเราก็จะสว่างไสว เอิบอิ่มไปด้วยธรรมะ ซึ่งในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ ในมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นเรื่องราวที่ ยาวมากแต่ว่าเฉพาะกายนี้พระพุทธองค์ทรงจำแนกกายออกไปถึง สิบสี่อย่าง กายสิบสี่อย่างเรียกว่าสิบสี่บัพพะถ้าเป็นหัวข้อก็เรียกว่า มีหกหัวข้อ หกหัวข้อ สิบสี่อย่าง มีอะไรบ้างเราก็ต้อง หันเข้ามาดูหันเข้ามารู้มา รับฟังได้ก็จะเป็นประโยชน์ ประดับโสตให้สติปัญญาของเรานั้นทำหน้าที่ กายตัวที่หนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสก็คืออานาปานะ อานาปานะก็คือลมหายใจเข้าออกของเรานี่แหละ หายใจเข้าออกเข้า ออกเราก็ไม่ค่อยรู้ลมหายใจ เราจะดูว่าตอนที่พระพุทธองค์เนี่ยเสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาตอนที่จะ สวรรคตพระองค์ก็บอกว่าจงหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยอย่างช้าๆเมื่อหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆสติปัญญาก็จะขึ้นมาทำงาน ก็เป็นการเริ่มผูกจิตของบิดานั้นเอาไว้ใน กายานุปัสสนา บิดาก็จะได้มีสุคติภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เราก็เหมือนกันตอนนี้ก็ผูกสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ยมีเรื่องที่ให้ น่าศึกษาเยอะมากเลยพระพุทธองค์วางไว้ถึง สี่สเต็ปสี่ขั้นตอน ในกายานุปัสสนา ลมหายใจของเราสเต็ปแรกก็คือว่า เมื่อหายใจเข้าหายใจออก สั้น ก็รู้ว่า หายใจเข้าหายใจออกสั้นนะ ตอนนี้ใครหายใจเข้าสั้น หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น เราก็จะรู้ตัวเอง แต่ว่าถ้าใครหายใจ สเต็ปที่สองก็คือหายใจเข้าหายใจออกยาวนะ เวลาเราเหน็ดเหนื่อยฟุ้งซ่านรำคาญอะไรนี้ ให้พยายามหายใจให้ยาวเข้าไว้ แล้วเอาสติมากำหนดที่ลมหายใจ เข้าออกที่มันยาว เราก็กำหนดรู้เข้าออกยาว เมื่อรู้เช่นนี้ก็เป็นผู้ที่ชื่อว่า เป็นผู้มีสติอยู่ในกายเป็นกายานุปัสสนา แล้วสเต็ปที่สามก็คือว่า ทัพพกายปฏิสังเวทีนะก็คือรู้กองลมทั้งปวง ไม่ใช่กายทั้งปวง กายะ สังขารในที่นี้ก็คือกายทั้งปวง กายลมหายใจเข้าหายใจออกเริ่มต้น ก็ที่ท้องก็ขึ้นมาที่ปลายจมูกแล้วก็ออกไปในภายนอกแต่ว่าถ้าเราเอาสตินั้นตั้งไว้ที่ปลายจมูกอย่างเดียว ก็จะชื่อว่าเป็นผู้ที่ มีสติ รู้กองลมทั้งข้างในทั้งข้างนอก เป็นผู้รู้กองลมทั้งหมดเลย แค่มีสติจับอยู่ที่ปลายจมูกเหนือริมฝีปากบน ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ว่าเราก็ไม่มีเวลา ไม่มีความใส่ใจมีความยุ่งด้วยความอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราที่มันผูกรัดเราไว้ ในการงานมากกว่าที่จะผูกรัดเราไว้ใน สติภาวนา เราก็พยายามใช้ปัญญาแยกออกมา แล้วก็ใช้สติปัญญา ผูกไว้ที่ลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้กองลมทั้งปวง แล้วประการที่สี่พระพุทธองค์ก็บอกว่า ปัสสัมภยังกายสังขารัง ปัสสัมภยังกายสังขารังก็คือ การระงับ ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ให้มันสงบให้มันเย็น ให้มันช้าให้มันระงับ มีสติผูกสติกำกับอยู่ ถ้าเราทำได้จึงจะชื่อว่า เป็นผู้ที่มีกายานุปัสสนาอยู่ในใจ ถ้าว่าเราทำไม่ได้วุ่นวายเกินไป เราก็นั้นเป็นผู้ที่ประมาทประมาทในโลกนี้พระพุทธองค์ก็บอกว่า ผู้ที่ประมาทก็คือผู้ที่ตายไปแล้วถึงจะมีชีวิตอยู่เป็นๆขยันทำมาหากินแต่ก็ชื่อว่าตายไปแล้ว ในธรรมะตายไปแล้วในพระพุทธศาสนา ทีนี้ สี่ประการ ข้างต้นที่อาตมาได้ยกขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอานาปานเป็นหมวดที่หนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงไว้ในกายานุปัสสนา แล้วหมวดที่สองคืออะไร หมวดที่สองก็คือ อิริยาบถของเรานะอิริยาบถ เราตอนนี้มีอิริยาบถนั่งนะพระพุทธองค์ให้ มีสี่อิริยาบถในใจก็คือยืนเดินนั่งนอน สี่อิริยาบถนี้เรานั่ง เราอาจจะหลงลืมลมหายใจแต่ว่าท่านั่งของเรานี้ยังมีอยู่ ท่ายืนท่าเดิน ท่านอนของเราก็มีอยู่เมื่อเราพินิจพิจารณามีสติ รู้ในการยืนเดินนั่งนอนของรูปของกายนี้ ก็ชื่อว่ามีกายานุปัสสนา ในใจ เมื่อมีในใจแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่เรียกว่า ไม่ประมาทแต่ว่าถ้าหลงลืมอิริยาบถไป ยืนเดินนั่งนอนเราไม่ได้ มีสติเลย เรียกว่าปล่อยไปตามกิเลสเสียงเกิดขึ้นที่ไหนเราก็ฟังที่นั่น รูปดารานิยายหนัง เกิดที่ไหนเราก็ติดตามไปที่นั่นก็เรียกว่าเป็นผู้ที่หลงลืมในสติปัฏฐาน แต่ว่าสติปัฏฐานนี้ก็พูดถึงในภายใน กายรูปยืนเดินนั่งนอนอยู่ ก็แค่มีสติ มีปัญญากำหนดรู้ดูเขาอยู่ก็ชื่อว่าเป็นผู้มี สติ ปัฏฐานมีกายานุปัสสนามีภาวนาในหัวใจ อิริยาบถจึงเป็นบทที่สอง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นก็คือแยกกายออกไป กายประการที่สามหมวดที่สามเขาเรียกว่า สัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็คือมีปัญญา รอบรู้ในอิริยาบถย่อยไม่ว่าจะ กินดื่มทำพูดคิดยืนเดินนั่งนอนทั้งหลาย เหยียดมือเข้าเหยียดมือออก เหลียวดูคูทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าเป็นอิริยาบถย่อยอิริยาบถย่อยนั้น ถ้าเราใช้สติปัญญากำกับก็จะเป็น ผู้ที่ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหมวดที่สามก็คือสัมปชัญญะบัพพะ แล้วไม่ใช่แค่มีแค่สัมปชัญญะบัพพะอย่างเดียว ธรรมะนั้นมีมากมาย มีหลากหลาย แล้วข้อต่อมาก็คือ ดูกายนี่แหละกายนี้ ที่เป็นที่ประชุมกันของอาการสามสิบสองก็คือผมขนเล็บฟัน หนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกจนไปถึงนู่นแหละ ตับไตไส้พุงลงไปนู้น มันสมอง นะ มันสมองของเราภายในถ้าจะรักใครจะชังใครก็ รักให้ถึงตับไตไส้พุง ถ้าจะชังก็ชังให้ถึงตับไตไส้พุง เมื่อเลยความเป็นตัวเป็นตนเข้าไปถึง สภาวะอาการสามสิบสองแล้วปัญญาก็จะขึ้นมาทำหน้าที่แต่ว่าติดที่สมมุติบัญญัติสัตว์บุคคลเราเขากิเลสทั้งหลายก็ จะขึ้นมาทำหน้าที่ทำให้ใจนั้นไม่พบหนทางของความสงบใจนั้นก็จะชื่อว่าเป็นทุกข์อยู่ในตัวเองเพราะไม่มีปัญญาแสงสว่างหรือไม่มีใครที่จะมาชี้นำเพราะว่าทางโลกนั้นก็ประกอบการงาน โอกาสที่จะ หันมาภาวนาธรรมะนี่ก็หาได้ยาก พระพุทธองค์จึงบอกว่าให้ดูที่อาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันของเรานี่แหละมันน่าเกลียด เราดูโดยผมเนี่ยถ้าไม่ได้สระไม่ได้ทำความสะอาดวันสองวัน รังแค เหาอะไรก็ขึ้นมา ก็น่าเกลียดมีกลิ่นเหม็นใส่เข้าไปในไฟแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ตับไตไส้พุงทั้งหลาย ที่อยู่ภายในถ้าเอาออกมาข้างนอกให้เราดูนี้ ก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มีสภาพตับไตไส้พุงที่เหมือนกันหมูหมากาไก่ทั้งหลายก็จะเข้าแย่งตับไตไส้พุงแต่ว่านี่มันอยู่ภายในก็ทำให้เราหลงไปคิดเป็นสัตว์บุคคล หลงในรูปในเสียง กลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายหลงไปในกิเลสตัณหา เลยปัญญา ปัญญาไม่ขึ้นมาทำหน้าที่เมื่อไม่ขึ้นมาทำหน้าที่ตัณหาอวิชชาความมืดความบอดก็ปกคลุมร่างกายนี้ปกคลุมใจนี้ทำให้ใจนี้ไม่เห็นแสงธรรมะแสงสว่างของภาวนาเข้าไปไม่ถึงก็เห็นสิ่งที่น่าเกลียดปฏิกูลในอาการสามสิบสองเนี่ยว่าน่ารักน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เสียงทั้งหลายก็น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจกลิ่นรสสัมผัสสุขจับสุขจุงรูปคำทั้งหลายน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่ว่าถ้าเราดูย้อนเข้าไป ตามกายานุปัสสนาก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นน่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียนปฏิกูลเน่าเหม็นมีกลิ่นแล้วก็เมื่อตายไปแล้วแม้แต่ผู้ที่เป็นสามีภรรยากันก็เบือนหน้าหนีนอนข้างๆก็กลัวก็หวาดก็สะดุ้ง พอเมื่อปรากฏความจริงออกมาแล้วเราบางครั้งกิเลสตัณหาก็ยอมรับไม่ได้ ทีนี้เมื่อใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ก็จะเห็นกายานุปัสสนา หมวดที่สี่ หมวดที่สี่ก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปก็คือหมวดที่ห้า หมวดที่ห้าก็คือธาตุมนสิการ ถ้าเราไม่พิจารณาทั้งสี่หมวดก็พิจารณาร่างกายนี่แหละ โดยความเป็นธาตุธาตุอะไรธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เราไม่มีอยู่แต่ว่าเราไปสำคัญผิดว่าเรามีอยู่ เราเห็นผิดสำคัญผิดจึงเกิดมิจฉาทิฏฐิภพชาติก็เลยมีร่ำไปถ้าว่าเรามีความเห็นถูกปฏิบัติถูกมีสติปัญญาที่ขึ้นมาจากการภาวนา โลกหน้าก็จะหยุดวัฏฏะก็จะหยุด สังสารวัฏก็จะหยุดอันนี้พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาความสวยความงาม ความเที่ยง หรือว่าความสุขความเป็นตัวเป็นตนมันหายไป เมื่อมันหายไปเหลือเป็นแค่ธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ผมขนเล็บฟันของเราเป็นแค่ธาตุดิน ธาตุดินเหล่านี้เมื่อมันตายไปแล้วมันก็กลับลงสู่ดิน เหมือนกับของคุณโยมสุรการ ที่ถูกเผาเป็นเถ้าไปแล้วจะไปไหน สิ่งที่เป็นดินก็กลับลงสู่ดิน สิ่งที่เป็นน้ำ น้ำหูน้ำตาเสลดหนองเลือดทั้งหลายก็กลับไปสู่น้ำธาตุน้ำ เขาก็ไม่ได้จากไปไหนหรอกเขาก็ ยังอยู่กับเรายังเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมที่คอยพัดอยู่ใกล้ๆเรา เราก็ให้รับรู้ถึงว่าเขาไม่ได้จากไปไหนเลยความเกิดความตายนั้นไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันแต่ว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้จัดสรรพิธีกรรมให้การเกิดการตายนั้นมีความแตกต่างกัน มีพิธีกรรมที่น่ายินดีเมื่อ Happy Birthday ตอนที่ตายก็มีอาการที่สลดหดหู่ สังเวชเตรียมจะเผาเพราะเน่าเหม็นอย่างเดียวเลย เราก็ต้องพินิจพิจารณา ให้เห็นถึงความจริงความเป็นธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ก็จะต้องเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติเหล่านี้กายของเราสัตว์บุคคลตัวตนคนนั้นคนนี้นายกนายขอนายคอ ไม่มีปราศจากไปแล้วกลับเข้าสู่ความจริง แล้ว ล่วงเลยความเป็นธาตุไปพระพุทธองค์ก็ ให้พิจารณาถึง ความเป็นร่างกระดูก ร่างกระดูกเขาเรียกว่านวสิ นว สิกะบัพพะ เก้าอย่าง นะ เก้าอย่างก็คือพอตายไปแล้วคุณสุรการ ตายไปแล้ว ตายไปแล้วอย่างไงก็เผา เผาไปแล้วก็จะ ตอนตายอยู่ในโลงก็ขึ้นอืดนะขึ้นอืดแล้ว อุทุมาตกะน่าเกลียดนะโยมมีหนองไหล มีน้ำเหลืองน้ำเลือดทั้งหลายนี่ก็ไหลออกมา ไม่เชื่อก็เปิดดูเลยเนี่ยนะ ถ้าฉีดยาไว้มันก็ตึงๆแต่ว่าเวลาเผานี่ยิ่งไหลออกมาเห็นชัดเจนเลย แล้วไอ้สภาพเหล่านั้นแหละเป็นความน่าเกลียดเป็นความจริงของชีวิตเรา เราพอถึงตอนนั้นเรารับไม่ได้ นะเรารับไม่ได้เพราะอะไร ถ้าคนไหนรับได้ก็ลองให้มันนอนด้วยกันก็รับไม่ได้แล้ว เพราะอะไรเพราะว่าความจริงปรากฏ ความโง่หายไปความฉลาดเกิดขึ้นมาก็จะเห็นว่านี่เขาตายไปแล้วนะ นี่เขา เป็นร่างกระดูกเป็นป่าช้าไปแล้ว เข้าสู่ป่าช้าเข้าสู่เตาเผาไปแล้วเป็นสภาพที่จะต้องเผา จะต้องทำลาย จะต้องขจัดให้สิ้นไปความจริงปรากฏแล้วแต่ว่าเรานั้น เข้าสู่ความจริงนิดเดียวก็จะหลงเข้าไปในความไม่จริง ในความเป็นโลกาภิวัตน์ในความเป็นโลกความเป็นไปของการงานของ ชีวิตก็จะฉุดดึงเราไปเมื่อออกจากจุดนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นป่าช้าเก้าก็คือกระดูกทั้งหลาย ที่เป็นกระดูกท่อนเดียวกระดูกหลายท่อนมีเส้นเอ็นมีหนังรัดลึงอยู่ พอล่วงกาลไปก็กลายเป็นธาตุเรียกว่าต้องนิมนต์พระมาชักธาตุ กระดูกเก่าๆพระพุทธองค์ก็ให้พิจารณาว่า แท้จริงเราทั้งท่านทั้งหลายนั้นสุดท้ายก็มาสู่จุดนี้คือความเป็นธาตุคือความเป็นเถ้าความเป็นธาตุเก่าต้องให้พระมาชักมาบังสุกุลให้ เก่าแล้วก็เป็นผุยผง กลับไปสู่ดิน ไม่มีอะไรที่น่ายินดีไม่มีอะไรที่น่าเสน่หา ไม่มีอะไรที่น่ายึดถือ ควรที่จะปล่อยวางความที่จะให้ปัญญาขึ้นมาพินิจพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็พระพุทธองค์ก็เลยวางหลักบอกว่าอาตาปีสติมาสัมปชาโน ให้มี อาตาปีก็คือความเพียร มันดูในกายของเรานี่แหละมีความเพียรเมื่อความเพียรมันมีทั้งวันทั้งคืนแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ตื่นอยู่ในกายนี้ตื่นอยู่ในธรรมะมีสติมีปัญญาในธรรมะพอมันตื่นแล้วก็จะ เรียกว่าเราก็มองดูว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาก็ประมาทตอนที่เรามีสติปัญญาเราจะรู้ว่าอ๋อ ตอนที่หลงลืมนั้นเราประมาทเหลือเกิน เราเป็นผู้ที่ตายไปแล้วทั้งที่ยังไม่ตาย แต่ว่าคุณสุรการนั้นตายไปแล้ว นะแต่ว่าในความรู้สึกนึกคิดของเราทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังปรากฏอยู่ เหมือนกับว่ายังไม่ตาย เรานั้นก็ให้พินิจพิจารณาถึงกายานุปัสสนา มีสติมีปัญญา สติปัญญาพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าอาตาปีสติมาสัมปชาโนความเพียรด้วยนะ ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นแหละมรรคมีองค์แปดพระพุทธองค์บอกว่าถ้าเจริญมรรคแล้วแน่นอนต้องไปสู่ที่สิ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ มรรคความเพียรสติปัญญาทั้งหลายถ้ามันขึ้นมาแล้วมันก็ชักจูงจิตวิญญาณของเรานั้นให้ขึ้นมาให้มีอำนาจเหนืออวิชชาความโง่ความเขลาความไม่รู้ที่ปกคลุมกายนี้ที่ปกคลุมใจนี้ให้เขามาเห็นรู้เห็นยถาภูตังปชานาติเห็นตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริง สมุทัยธรรมานุปัสสีรู้ว่าการเกิดขึ้นมาของเรานั้นมีกายกายอยู่นั้นก็เกิดตายอยู่ทุกขณะกายที่เข้ามานั่งที่ศาลานี้ในตอนแรกก็ตายไปเรียบร้อยแล้วกายใหม่ก็เกิดขึ้นมาใจขณะเมื่อกี้นี้ก็ดับไปแล้วใจดวงใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเกิดตายเราจึงเรียกว่าสัมผัสอยู่ทุกขณะแต่ว่าเราประมาทหลงลืมความเกิดตายในจิตในใจของเราทำให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวยืดยาวเป็นเรื่องราวของคนนู้นคนนี้เป็นเรื่องราวของลาภยศสรรเสริญสุขเป็นเรื่องราวของสิ่งที่น่าไขว่คว้าน่าปรารถนาน่าใคร่น่ายินดีแต่ในความเป็นจริงแล้วสภาพทั้งหลายพระพุทธองค์ก็บอกว่าเป็นสภาพที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่ายินดีเป็นสภาพของความทุกข์ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรายึดอะไรไม่ได้ถ้าเป็นตัวตนจริงเราก็บังคับเขาได้ว่าอย่าตายนะอย่าแก่นะอย่าเจ็บนะแต่ว่าเราบังคับเขาไม่ได้สภาพของเขาพระพุทธองค์จึงบอกว่าสมุทัยวยธรรมานุปัสสีวิหรติให้พิจารณาดูความเกิดตายในกายนี้กายอัญญาวานาคืบมีธรรมะซ่อนอยู่ จะให้ธรรมะเหล่านั้นปรากฏยิ่งขึ้นไปเมื่อเราอยู่คนเดียว ก็ดูที่กายนี้ดูที่จิตนี้ก็จะเห็นแสงสว่างของธรรมะ ก็ประคองถวายแสงสว่างของธรรมะนั้นเป็นแสงที่หายากถ้าว่าไม่เข้าใจมันก็จะไม่ขึ้นมามันจะขึ้นมาสำหรับผู้ที่มีปัญญา รอบรู้แล้วก็เข้าใจสภาพทั้งหลายตามความเป็นจริง อันนี้ก็ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าผู้ที่เจริญกายานุปัสสนาเนี่ยก็มีอานิสงส์ อานิสงส์ทั้งหมดก็มี เจ็ดประการนะอย่างเจ็ดประการ เจ็ดประการมีอะไรบ้างสัตตานังวิสุทธิยา ก็คือทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ใจของเราส่วนมากมันจะสกปรกไปด้วยโลภะโทสะโมหะมานะอิสามัจฉริยะ ทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุทำให้ใจสกปรกแต่ว่าสติปัญญาความเพียรนี้จะทำให้ใจสะอาด แล้วก็บริสุทธิ์ถ้าประคองไว้ในสติปัญญานานๆนี่อานิสงส์ข้อแรก อานิสงส์ข้อที่สองนะโยมนะ ก็คือว่าโสกปริเทวานังสมติกมายะ เมื่อเจริญกายานุปัสสนาไปเรื่อยๆก็จะก้าวล่วงความโศกความโศกก็นับเป็นหนึ่ง ปริเทวะก็นับเป็นหนึ่งก็รวมเป็นสามกับข้อแรกนะโยมนะเป็นสามโศกะความโศกความร่ำไรรำพันปริเทวนาการทั้งหลาย เศร้าเสียใจตัวนี้ก็เรียกว่าเราก็จะก้าวล่วงได้ถ้าเราเจริญกายานุปัสสนา แล้วอานิสงส์ข้อที่สามก็คือว่า ทุกขโทมนัสสานัง ทุกขโทมนัสสานัง สมติกมายะนะโยมก้าวล่วงความทุกข์ความโทมนัส ทุกกายทุกใจมันก็จะก้าวล่วงได้ แล้วต่อมาก็คือว่ายายสะอาทิขมายะก็จะทำให้เราเนี่ยได้บรรลุถึงหนทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ไม่เข้าไปสู่ทุกข์ไม่เข้าไปสู่สุขนะโยมนะ เป็นใจเป็นกลางมีความเฉยๆมีความสบาย ในตัวเอง แล้วอานิสงส์ประการสุดท้ายก็คือว่า นิพพานัสสะสัจจิกิริยายะก็จะทำให้แจ้งความดับความเย็น ความสงบความสันติภาพ ร่มเย็นในภายใน เราก็จะหาได้ อย่าไปวางความหวังไว้ที่ผู้อื่นนะโยมนะ อย่าไปวางความหวังไว้ที่บุญที่กุศล แต่ความหวังนั้นอยู่ที่ภาวนาพระพุทธองค์บอกไว้พระพุทธองค์ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเป็นแต่ชี้ทาง ถ้าพวกท่านทั้งหลายอยากสงบอยากดับทุกข์อยากจะถึงอมตะแท้จริง ก็มีความเพียรไม่เกียจค้านใน กายานุปัสสนาทั้งวันทั้งคืน แล้วท่านก็จะถึงความสงบความเย็นใจที่ท่านทำได้ที่ท่านสร้างได้ไม่ต้องรอให้พระไม่ต้องรอให้พระเจ้า ไม่ต้องรอให้ผู้วิเศษคนนู้นคนนี้ทำ ไม่ต้องรอให้เกิดปาฏิหาริย์ใดๆแต่ว่ารอว่า เราต้องทำเดี๋ยวนี้ตรงนี้ที่กายนี้ ที่เรานี้และที่จิต เพิ่มสติปัญญาความเพียรไป ก็เป็นผู้ไม่ประมาททั้งวันทั้งคืนก็จะพบอมตะธรรมได้ในที่สุดก็พอสมควรแก่เวลานะโยมนะ ท้ายสุดก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นเดชะพลวะปัจจัยอุทิศเป็นกุศลนำส่งแก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยมสุรการสนธิชัย หากว่าอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลทั้งหลายจงสะท้อนย้อนมาให้เจ้าภาพครอบครัวสนธิชัยแล้วก็ พี่ป้าน้าอาแขกผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงานทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรมขอให้สิ่งที่ประสงค์จำนงหวังนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการเทศนาโวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมาในกายานุปัสสนา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ครับ